ทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อย คือชาวสระแก้วเนี่ยนะครับเขาอยากจะร่วมระลึกถึงวีรบุรุษที่สละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาตินะครับก็เลยเปลี่ยนชื่อสามแยกหนึ่งอยู่ในพื้นที่ของบ้านหนองจานครับท่านผู้ชมเปลี่ยนชื่อเลยฮะชื่อว่าสามแยกเอี่ยมสะอาดนะครับก็ตั้งชื่อตามนามสกุลของจ่าสิบเอกพรศักดิ์เอี่ยมสะอาด
นี่ ค่ะ
นี่ฮะ
ไปเปลี่ยนป้าย
ใช่ครับเพื่อที่จะได้ให้ชาวสระแก้วโดยเฉพาะในจุดตรงเนี้ยคือบ้านหนองจาน ได้ระลึกถึงจ่าสิบเอกพรศักดิ์นะครับก็ร่วมกันฮะโดยกองกำลังบูรพาโดยเฉพาะกิจที่ 12 ร่วมกับประชาชนภาคประชาชนนะครับไปจัดตั้งป้ายชื่อสามแยกเอี่ยมสะอาด เป็นการเชิดชูเกียรติแด่จ่าสิบเอกพรศักดิ์เอี่ยมสะอาดกำลังพลสังกัดกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ท่านเป็นวีรบุรุษผู้รักชาติหวงแหนแผ่นดินสละชีพเพื่อทวงคืนและปกป้องอธิปไตยของชาติเป็นรายแรกอันนี้คือในสมรภูมิบ้านหนองจานนะครับเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 68 ชื่อสามแยกแห่งนี้เนี่ยก็จะอยู่ในความทรงจำของพี่น้องชาวไทย โดยเฉพาะคนในพื้นที่ไปอีกตราบนานเท่านานเลยนะครับเพราะว่าแยกตรงนี้ ก็อยู่ในพื้นที่ของบ้านหนองจาน
ค่ะ
และทางจ่าสิบเอกพรศักดิ์เนี่ยก็คือปฏิบัติหน้าที่ในสมรภูมิบ้านหนองจานเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะฮะว่าในพื้นที่ที่เป็นสมรภูมิการปะทะกันเนี่ย มีใน3จุดคือหลักๆเนี่ยบ้านหนองจานกับหนองยาแก้ว
ค่ะ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะฮะก็จะมีที่คลองแผงด้วยนะฮะคลองแผงเนี่ยจะอยู่ของตาพระยาสระแก้วนะครับซึ่งก็มีชาวกัมพูชาเนี่ยรุกล้ำที่ดินแล้วก็ลุกล้ำอธิปไตยของไทยมาอย่างยาวนานเลย จนกำลังพลของกองกำลังบูรพาเนี่ยสามารถเข้าไปควบคุมพื้นที่ตามเส้นปฏิบัติการและสถาปนาพื้นที่การรบนะครับในช่วงก่อนที่จะมีข้อตกลงหยุดยิงเมื่อ 27 ธันวาคม 68 ที่ผ่านมานะครับก็เท่ากับ3แยกนี้นะฮะเปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วชื่อว่าแยกเอี่ยมสะอาดนะครับ
ทุก